หกนะคะกำลังเดินไปค่ะมีสองท่านนะคะ
สวัสดีครับ ผมพัฒจาก 3PAT Review คลิปนี้อาจจะไม่เห็นหน้ากัน แต่บอกได้เลยครับว่ามีสิ่งว้าวรออยู่ กับรถยนต์ไฟฟ้าจาก Volvo นะครับ ที่นี่คือสนามปทุมธานีสปีดเวย์ เราได้รับเชิญเป็นเกียรติจาก Volvo นะฮะ ในการทดสอบวันนี้เนี่ยมีรถยนต์ให้เลือกหลายรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น XC สี่สิบ รุ่น Recharge นะครับ คือที่เป็นไฟฟ้าล้วน เจ้าตัวนี้เนี่ยบางทีจะเรียกว่า BHEV ครับ ชาร์จไฟได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเครื่องยนต์สันดาปภายใน รวมถึงรถยนต์ในลายต่างๆนะครับที่ใหญ่สุดที่เป็น XC เก้าสิบ วันนี้เราก็ได้ลองกันครับ เริ่มต้นนะครับต้องบอกว่าในลายต่างๆของรถยนต์ Volvo ในครั้งนี้เนี่ยเราจะเห็นถึงหน้าตาที่ค่อนข้างละม้ายคล้ายกันนะครับ เรียกว่าดูหน้ารถปุ๊บเนี่ยก็รู้เลยแหละว่าเป็นรถยนต์ Volvo นะครับ โดยในรุ่น XC สี่สิบ Recharge นะครับหรือ XC สี่สิบ Recharge เนี่ยเขาจะมีกระจังหน้าแบบที่ค่อนข้างปิดแบบนี้นะครับ แน่นอนครับว่าเมื่อไม่มีเครื่องยนต์สันดาปแล้วเนี่ยระบบระบายความร้อนจากอากาศเข้าไปเนี่ยก็จำเป็นน้อยลงนะครับ ด้านหน้าเปิดกระโปรงขึ้นมาเราจะพบกับช่องใส่ของนะครับ เราจะไม่เห็นถึงมอเตอร์หรือเครื่องยนต์ใดๆตรงนี้เลยนะครับ มีเพียงช่องเติมน้ำสำหรับฉีดกระจกที่ผู้ใช้สามารถเติมได้เองเท่านั้น โดยที่จะมีกล้องรอบคันมาให้นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้ว ในด้านท้ายนะครับ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าที่มีความลึกประมาณ แปดสิบ กว่าเซนนะครับ และส่วนกว้างสุดเนี่ยประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนโดยประมาณ วัดตรงที่เป็นหลุมเข้าไปแล้วนะครับขนาดเก็บของอาจจะไม่เยอะมาก แต่เรียกว่าน่าจะเพียงพอต่อการใช้งาน โดยที่ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นหลุมนะครับสำหรับเก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือว่าสายชาร์จไฟบ้าน เอ ซี มาให้นะครับ จะไม่ได้มียางอะไหล่มาให้ตรงนี้ เอาละเราไปเรื่องของความแรงกันดีกว่าครับ ในสนามทดสอบนะครับที่เป็นปทุมธานีสปีดเวย์อาจจะไม่ยาวมาก แต่แน่นอนครับด้วยรถยนต์ที่แรงขนาดนี้เนี่ยตามที่เคลมมาจากโรงงานนะครับ มันว่าบอกว่า ศูนย์ถึงร้อย ใช้เวลาเพียงแค่ สี่จุดเก้า วินาทีเท่านั้น ว้าว และแบตเตอรี่นะครับที่ให้มาเนี่ยสามารถวิ่งได้ระยะไกลสุดที่ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐานของ เอ็น อี ดี ซี ครับ และ Volvo เคลมมาเองว่าระยะที่ทำได้อยู่ที่ประมาณสัก สี่ร้อยสิบแปด กิโลเมตรครับ ซึ่งจากการที่ผมลองกดดูแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมีเหลือต่ำเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนครับ เราก็สามารถวิ่งได้ระยะทางโดยประมาณที่ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ว่าคุณทำงานชานเมืองนะครับ ระยะไปกลับไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเนี่ย แบตเตอรี่ที่เหลือเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราอาจจะลืมชาร์จตอนกลางคืน ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะฮะ การใช้งานจริงจะเป็นอย่างไร ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเรามารีวิวให้ชมกันนะครับ
เชิญเลยครับ เชิญครับ
จากตัวอย่างนี้นะครับ เป็นการซ้อนคลิปกันสองรอบนะฮะ อาจจะไม่ตรงเป๊ะซะทีเดียว แต่ก็พอเห็นผลแหละว่า จากการทดสอบมานะครับ ได้ประมาณ ห้า วิต้นๆ นั่งสองคนนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าแบตเตอรี่เต็มกว่านี้ หรือว่ารถยนต์พร้อมกว่านี้นะครับ เพราะคันนี้เนี่ยวิ่งมาทั้งวันแล้วนะครับ น่าจะมีความร้อนสะสมในระบบพอสมควร ตัวเลขน่าจะลงไปต่ำกว่า ห้า วิได้จริงครับ และเปิดวาร์ป สี่จุดเก้า วิแบบนี้นะครับ กับราคาเพียงแค่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น เท่านั้น ว้าว เรียกว่าถ้าเทียบกับรถยนต์ premium car ในตลาดแล้ว ในราคานี้เนี่ย Volvo XC สี่สิบ น่าจะแรงที่สุดแล้วนะครับ ในส่วนของ feeling การขับขี่นะครับ ผมว่าค่อนข้าง firm ตามสไตล์ของ Volvo มีตึงตังบ้างเล็กน้อย และขับขี่ได้ค่อนข้างง่ายครับ ตัวรถที่ดูเป็นทรง crossover แต่ของจริงก็ไม่ได้สูงนัก ไม่รู้สึกว่ามันมีอาการย้วยโยนเยนสักเท่าไหร่
ประมาณสักสี่สิบเลยคือ
รวมถึงจะมีระบบ Pilot Assist ต่างๆ ซึ่งถ้ามีรีวิวเต็มนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังกัน
อ่าโอเคครับ
โอเค
เยี่ยม
และอีกรุ่นที่เราทดสอบกันในวันนี้ครับ คือ Volvo XC เก้าสิบ PHEV ครับ เจ้าตัวนี้นะครับจะเป็น Plug-in Hybrid นะ
เชิญเลยครับ
ยังมีเครื่องสันดาปอยู่นะครับ
ป้าย
และมีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วย เสียบปลั๊กไฟบ้านได้ ซึ่งจากการทดสอบอัตราเร่งนะครับ กระทืบเต็มเท้า
ขวาครับ
มีล้อปัดให้เห็นบ้างเหมือนกันนะครับ การขับขี่ต่างๆค่อนข้างง่ายนะครับ แม้จะเป็น เอส ยู วี ไซส์ใหญ่แบบนี้ พวงมาลัยเบามากเบาเหมือน city car ญี่ปุ่นเลย
แต่พวงมาลัยเบานะครับเป็นเอส ยู วีที่แบบพวงมาลัยเบาใช้ได้
อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ
อารมณ์ออฟโรดนะ
ส่วนตัวผมเนี่ยชอบพวงมาลัยหนักๆหน่อย
อ่าครับ
ทำงาน
มากกว่า และลองไปลุยทางออฟโรดนะครับ ก็มีระบบออฟโรดเข้ามาช่วย ซึ่งก็ต้องบอกครับว่าเห็นเป็น premium car แบบนี้นะฮะ ลุยได้ไม่แพ้กระบะเลย ความตึงตังก็เช่นกัน
อันนี้เป็นสลับ
ใช่ครับเลยสลับ ค่อยๆหย่อนลงไปแล้วปล่อยเขาเป็น walking speed ไปได้เลย คอยคุมเบรกเบาๆเขาครับให้เขาไปเองนะ แต่อย่าเบรกหมดเดี๋ยวเขาไม่มีแรงขึ้น <laughs> เขาจะมีการกระจายแรงให้เรา
อืม
ต้องใช้ความเร็วรุนแรง
ในการหักเลี้ยวความเร็วสูงต่างๆ ผมว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ อาจจะมีเสียงยางบ้าง แต่ตัวรถเนี่ยเกาะนิ่งเกาะแน่นเป็นตุ๊กแกเลย เสียดายนะครับว่าสนามสั้นไปนิดนึงและมีรถข้างหน้า ไม่งั้นเราจะลองความเร็วให้สูงกว่านี้หน่อย โอเค ก็รักษากลางเลยเหมือนกัน
ครับ
แต่ขับง่ายกว่าที่ผมคิดนะ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ
ฮะ
<laughs> โอเค
โอเคนะครับ
ต้อง cancel ก่อนไหมครับ
เบรกก็ cancel หลายสุด ประมาณนี้ครับ ซ้ายครับขวาครับ อ่าเบาครับดีครับดีคุมได้ดีเลย
โดยสรุปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นทริปสั้นๆที่ Volvo จัดขึ้นมานะครับในการทดสอบรถยนต์ไฟฟ้าของเขา Direction ของ Volvo ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คือมีความรักโลกมากขึ้น วัสดุหลายอย่างที่เราเห็นเนี่ยจะเริ่มไม่ค่อยมีหนังเข้ามาร่วมด้วยแล้ว บางส่วนเนี่ยเป็นผ้ากำมะหยี่ด้วยซ้ำไป และตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นี้เป็นต้นไป เราไม่น่าเห็นรถยนต์เครื่องสันดาปเพียวๆใน Volvo อีกแล้ว อย่างน้อยสุดก็ต้องเป็น พี เอช อี วี แต่วันนี้ที่ผมยังไม่เคยขับ Volvo Recharge บนถนนจริง ความรู้สึกผมยังเอนเอียงไปทางเครื่องสันดาปใหญ่ๆบึ้มๆ จะเป็นเทอร์โบหรือ เอ็น เอ ก็ได้มากกว่าครับ ด้วยความแรงที่เร้าใจด้วยเสียงท่อที่แผดหวาน ก็คงต้องรอวันที่ลอง Recharge บนถนนจริงแหละครับ ว่าความรู้สึกจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า และด้วยการที่ Volvo เปิด บี เอช อี วี หรือรถยนต์ไฟฟ้าล้วนกับ Volvo XC40 Recharge มา กับราคาเพียงแค่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเราคึกคักอย่างแน่นอนครับ และเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นคลิปรีวิวรถยนต์อะไรนะครับ คลิปนี้เนี่ย simple สั้นๆ แล้วกันกับ Volvo Recharge ทั้งหลายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้ากับผมพัฒน์ 3PAT Review บ๊ายบาย สวัสดีครับ